โอ้ยที่บ้านกำลังเริ่มย้วยมาบ้างแล้ว สนิมก็เริ่มขึ้นเรียงหน้ามา คิดว่าไม่เกิน สอง ปีได้รื้อทิ้งแน่นอน ถ้าฉนวน พี อี เริ่มหลุดล่อนแบบนี้นะคะ มีสนิมขึ้น มีน้ำรั่วหลายจุดดีที่สุดคือเปลี่ยนแผ่นเมทัลชีทค่ะ จะเป็นการแก้ไขในระยะยาว แต่ถ้าเปลี่ยนแผ่นเมทัลชีทก็กลัวว่าจะเจอสภาพแบบนี้อีก เพราะแผ่นเมทัลชีทก็มีหลายเกรดหลายราคาให้เลือก จะเลือกยังไงดี วันนี้ฝนมีวิธีเลือกแผ่นเมทัลชีทมาฝากค่ะ ถ้าอย่างในคลิปเป็นโรงจอดรถเปิดโล่ง มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ถ้างบน้อยใช้แผ่นเมทัลชีทเปล่าๆก็ได้ค่ะ เพราะพื้นที่แบบนี้จะไม่สะสมความร้อนเหมือนใต้หลังคาบ้าน เลือกความหนาอย่างน้อย ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรขึ้นไปเลยค่ะ ความหนาเนี่ยยิ่งมากก็ยิ่งดีนะคะ ยิ่งมากก็ยิ่งทนทาน อันนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละบ้านเลย แต่ถ้ากังวลในเรื่องของความร้อน หรืออยากจะได้ฉนวนกันความร้อน แนะนำให้บุฉนวนกันความร้อน พี ยู ที่ความหนาอย่างน้อย หนึ่ง นิ้วเลยนะคะ ถ้าใครมีงบก็จัด สอง นิ้วเลยก็ได้ ฉนวนกันความร้อนยิ่งหนาก็ยิ่งช่วยลดความร้อนและลดเสียงดังได้มากขึ้นค่ะ หรือถ้ามีงบประมาณขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ฝนจะแนะนำในส่วนของเมทัลชีทที่มีการรับประกันในระยะยาวเลย ราคาอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ความทนทานความสวยรวมไปถึงการใช้งานคุ้มมากในระยะยาว เพราะการเปลี่ยนแผ่นเมทัลชีทในแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นแผ่นถูกหรือแผ่นแพงค่าแรงก็เท่ากันค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ